สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากนะฮะน้องๆถามมาเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับการที่เราจะ save เจ้า Preset ของ TANK-G หรือว่าเราจะ save ทั้งหมดหรือจะ save เฉพาะตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะเอาเก็บไว้นะเผื่อเราทำไว้แล้วก็ อาจจะ อยากเก็บเอาไว้นะประมาณนั้นเราสามารถที่จะ save เฉพาะ Preset ก็ได้ หรือว่าจะ save ทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้ หรือว่าเราจะทำ Factory Reset อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเซตแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูที่หน้าจอว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะตัวนี้ก็ โหลด แอปพลิเคชันของเขาก่อนแล้วกันนะฮะตัวอะไรของเขามีชื่ออยู่ในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเชื่อมต่อที่ USB-C กันไปที่หน้าจอกัน โอเคมาที่หน้าจอนะฮะสำหรับตัว TANK-G เราก็เสียบ USB-C เข้าคอมพิวเตอร์ไว้ได้เลยนะฮะตัวนี้ มา โปรแกรมที่เราใช้ก็คือตัว MEFCS นั่นเองนะโอเค ก็เข้าตัวโปรแกรมมานะแล้วก็ ล็อกอินเข้ามานั่นเองก็ไม่มีอะไรที่ จะยากนะสามารถที่จะ เลือกได้นะปกติเราเวลาเรากดนะหน้าจอมันต้องเปลี่ยนไปมันก็กด เห็นไหมฮะ อันไหนมี delay อันไหนมีตัวนู้นตัวนี้ผมกดไปหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมฮะเปลี่ยนสลับกันอันนี้คือ preset ที่เราทำไว้นั่นเองนะ เราสามารถที่จะ save ตัว
5 คูณ 2ได้
เฉพาะ preset ไว้แบบนี้ได้นะฮะเราก็ แล้วแต่เลยเราจะสร้างโฟลเดอร์หรือไม่สร้างก็ได้แต่ผมว่าถ้าเราจะทำก็สร้างโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ก็แล้วกันนะประมาณนี้ผมมีทำโฟลเดอร์ไว้ว่าชื่อ TANK-G นะในตัว My Music อะไรก็แล้วแต่นะก็คือสร้างโฟลเดอร์ปกตินี่แหละกดคลิกขวาแล้วก็ new ขึ้นมานะฮะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ นะก็คือเป็น TANK-G ตัวนี้ยังว่างเปล่าอยู่เนาะ วิธีการก็ไม่ยากเลยถ้าเราจะ save เฉพาะ preset นะฮะเราก็เลือกตัวนั้นขึ้นมานั่นเองนะกดเลือกตัวนั้นขึ้นมาอย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ที่เป็นของผมที่ทำไว้มันเป็นเสียงอาจจะเป็นเสียงแตกเสียงอะไรอย่างนี้แหละ มันก็จะอยู่ในนี้แล้วก็ใช้วิธีการ กด export นะฮะ export current preset นะมันจะมีคำว่า export current preset อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ มันก็จะเป็นได้ไฟล์ tkg นะฮะเราก็ พิมพ์ไม่ได้เลยว่าแล้วแต่เราเป็น preset เสียงแตก แบบนี้ ก็ได้นะแล้วก็ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการผมเก็บไว้ใน TANK-G ตัวนี้นะกด save เข้าไป ก็เรียบร้อยแค่นี้ได้แล้วนะฮะไม่มีปัญหานะเช่นกันถ้าเราอยากจะ save bank อื่นเราก็เลื่อนไปที่อื่นก็ได้แบงค์อื่น Channel 2 แบบนี้นะฮะเห็นไหมรูปร่างหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปสีเสริมมันก็เปลี่ยนไปตามอยู่แล้วนะตามตัวนี้นะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงอะไรก็ส่วนใหญ่ผมจะทำเสียงแตกไว้ขวาสุด เหมือนกัน กด preset ที่เราต้องการเสร็จปั๊บก็เหมือนเดิมนะฮะใช้วิธีการ export แล้วก็ใช้ Preset หรือว่าจะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เรา preset เสียงแตกโซโล่ อะไรแบบนี้ ประมาณนั้น ก็กด save ได้เลย มันก็จะ export successfully อันนี้ แปลว่าเรา save preset ไว้ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะ save มันทั้งหมดเลย ถ้าเราบอกเราทำไว้หลายตัวเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ใช้วิธีการ export all เลยครับ นี่มีคำว่า export all preset แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มันจะได้ไฟล์ atkg นะคือไฟล์รวมไฟล์ใหญ่นะฮะ เราจะใช้วิธีการแบบall preset ก็ได้ เขียนว่า all preset save เอาไว้ในโฟลเดอร์ TANK-G เหมือนกันผมกด save นะ เราจะได้ไฟล์แบบนี้มาแล้ว เรียบร้อยเราลองเปิดไปดูไฟล์ของเราที่เรา save ไว้ อันนี้เราปรับแต่งตามความต้องการแล้วเนาะ นี่ อยู่ใน TANK-G นะเห็นไหมฮะ preset ที่เรา save เอาไว้ อยู่ในนี้ all preset ก็คือ save ทั้งหมดเลยที่เรามีอยู่ในเครื่อง เนี่ยในเนี้ยมีทั้งหมด แต่ถ้าเราบอกว่าเรา save current มันก็จะ save เฉพาะตัวนั้นนั่นเองนะฮะ จากนั้นเราจะดึงมันกลับมาได้ยังไง อันนี้เราที่เรา save ไว้เป็นไฟล์ ต่างกันเห็นไหมไอ้ที่ไฟล์รวมจะเป็น .atkg ส่วนไฟล์ที่เป็นไฟล์ย่อยๆ แยกๆเขาเขียนว่า .tkg แค่นั้นเองนะปิดไป จากนั้นเราจะเอาไฟล์กลับมาได้ยังไง เราเซตเราก็ import มันเข้ามานั่นเองนะฮะ import current ถ้าบอกว่ามันเป็น ไฟล์ที่เรา save ไว้เฉพาะ preset เราก็ import current preset กลับมาแบบนี้นั่นเองเห็นไหมฮะ ที่เรา save ไว้เรา save ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็เปิดเข้าไปนี่ ผมว่าเสียงแตกตรงนี้ เราก็จะ เอากลับมาเห็นไหมฮะมัน import กลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือไฟล์ที่เรา save เข้าไปไว้นั่นเอง มันก็จะอยู่ในนี้นั่นเองนะฮะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมเราสามารถ save preset to ไปที่อื่นก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ save ไปที่อื่นก็ได้ อันนี้เป็นของ Channel 2 ที่ผมเคยทำไว้เดี๋ยวลอง import อีกตัวหนึ่งมาที่เป็น preset เสียงแตก มันอยู่ใน Channel 1นะฮะ กดกลับไป มันคือตัวนี้นะฮะ
ไหนบอกว่าจะพักไง
ก็เหมือนกันนะฮะพอ save ปั๊บมันจะเข้ามาอยู่แล้วอันนี้ 1 หรือ 2 อะไรก็แล้วแต่มันเข้าเลยอัตโนมัตินะฮะก็เราอยากจะ save ไว้ที่อื่นก็เลือกเอานะฮะนี่ ประมาณนั้นนะฮะไม่มีปัญหา หรือว่าจะลองฟังเสียงดูด้วยแล้วกันว่าจะได้เห็นภาพ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเสียงที่เรา save มาแล้วแหละนะผมไม่ได้เสียบ amp ตอนนี้วิธีการก็มีอยู่แค่นี้นะฮะสำหรับการที่เราจะ Import current preset กับ export current preset แล้วก็สามารถ import all preset ได้ผมเอาทั้งหมดกลับมาก็ได้ที่ผม ปรับแต่งไว้เยอะแยะมากมายเนาะ นี่เอากลับมาเห็นไหมที่ผมเซฟไว้ all preset นี่ก็ import กลับมาเราได้ไฟล์ทุกอย่างกลับมาหมดเหมือนเดิมนะฮะ สีสันก็จะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนไปก็ได้เดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนไปนะ ปรับเปลี่ยน แล้วเราจะรู้ไหมว่าปรับเปลี่ยน <laughs> ลองกดแบบนี้ไลฟ์ไป แล้วผมจะ เปลี่ยนมัน ตรงนี้ ปิดให้มันเป็นว่างเปล่าไป ไม่มีอะไร ประมาณนั้นเดี๋ยวจะเซฟไว้นี่นะอันหนึ่ง กดค้างไว้ โอเคอันนี้คือ preset 1ละ ที่เรามีกลับไปที่ preset เหมือนเดิมนะตัวนี้ตัวหนึ่ง ที่มันเป็นตัวว่างเปล่า เห็นไหมไม่มีไฟขึ้นเลยที่ผมทำมาเห็นไหม เมื่อกี้นี่คือผมปิดมาทั้งหมดเหลือแค่ gate ที่ไม่ได้ปิดกับตัว IR นะ อันนี้ตัวแรกเดี๋ยวผมจะ import มันกลับมานะฮะด้วย all preset ที่ผมทำเอาไว้นั่นเองมา ตัวนี้ channel แรกนะที่ทำให้ดูเห็นว่ามันไม่มีไฟเลยนะปิดไปหมดทุกอย่างเลย ว่ามันกลับมาหรือเปล่า import all preset นะฮะ นี่กลับมาแล้วเห็นไหมมีไฟแล้ว ทุกอย่างที่เราเซฟไว้กลับมาหมดแล้วพวกแอมพวกอะไรต่างๆเห็นไหม นี่ ตัวแรกที่ผมปิดทั้งหมดมันจะไม่มีไฟตัวนี้ขึ้นเลยนะฮะ ตอนนี้ผม import all preset ที่เราเซฟเอาไว้มันก็กลับมาหมดเลย ประมาณนั้นเราก็ได้ preset เดิมที่เราใช้งานอยู่ นี่ จบแค่นี้นะวิธีการ ไม่ยากโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ด้วยนะสำหรับน้องที่สอบถามเข้ามาด้วยนะฮะก็วิธีการก็มีอยู่แค่นี้แหละนะสำหรับวิธีการ จะเซฟแล้วก็ export ไฟล์ออกไปแล้วก็ import ไฟล์กลับมาแค่นั้นเองนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ